โซเลดากับบักมุดนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่เหมือง มันมีเหมืองเป็นจำนวนมากเป็นเหมืองเกลือ
ค่ะ
เกลือเนี่ยนะฮะก็เป็นสินค้าออกสำคัญของยูเครนเหมือนกันนะ
อ๋อ
นะ ยิปซัมก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งที่ยูเครนนั้นส่งออกเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ฟากฝั่งของรัสเซียเวลายึดเนี่ย จะยึดในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ
แล้วเป็นเมืองแบบเศรษฐกิจเงี้ยเหมือนตอนท่าเรือโอเดสซาตอนนั้น
ถูกต้อง
หรือว่า
คือ
ซา ซาโปริเซียก็ตาม
ถูกต้องครับทุกเมืองที่ยึดมาอย่างที่บอกนะตั้งแต่พื้นที่เกษตรพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยรัสเซียยึดหมดทีนี้มันจะเหลือพื้นที่อะไรให้ยูเครนก็คือเหลือพื้นที่ที่มันไม่สามารถที่จะสร้างมูลค่าได้มากเท่าไหร่
เออ อืม
บักมุดกับโซเลดาเนี่ยถามว่าทำไมวากเนอร์เนี่ยอยากจะยึด เพราะหลายฝ่ายเนี่ยเขาคาดว่าวากเนอร์เนี่ยนะฮะคือวากเนอร์เนี่ยเป็นกลุ่มทหารรับจ้าง
ค่ะ ของรัสเซีย
ปัจจุบันเนี่ยรับจ้างเนี่ยรบอยู่ใน ทวีปแอฟริกาเนี่ยเยอะนะฮะ
อืม
ไปรับจ้างให้กับทางด้านรัฐบาลต่างๆในทวีปแอฟริกาอยู่หลายประเทศ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยไปสู้รบกับกลุ่มก่อการร้าย แต่ว่า ตัวเจ้าของเนี่ยนะครับก็คือปริโกซินนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจ
อืม
เขาเป็นนักธุรกิจการเป็นนักธุรกิจเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำเงินจากเรื่องของการเป็นมีทหารรับจ้างแต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากเข้ามาทำเหมือง
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
คือถ้าเขายึดเมืองนี้ได้ พื้นที่นี้อยู่ภายใต้การดูแลของนักรบเขาแล้วเขาทำอะไร
เออ
เขาก็ทำธุรกิจเหมืองแร่ต่อ
เขาก็ควบคุมและส่งออกไปเสีย
ทำธุรกิจเหมืองเกลือ ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่
โอ้โฮ
สิ่งที่เขาคาดการณ์กันว่าปริโกซินเนี่ยคิดมากกว่าการยึดพื้นที่ให้กับรัสเซียแต่
ค่ะ
ปริโกซินเนี่ยมีความสนิทสนมกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็บอกว่าปริโกซินเนี่ยอาจจะขอปูตินก็ได้เมืองนี้เราขอนะ
ค่ะ
เมืองนี้เราขอนะที่ผ่านมาก็ส่งทหารไปช่วยรบในเมืองต่างๆไม่เป็นไรไม่เอาค่าจ้างแต่เมืองนี้เราขอ
อืม เออ แล้วเราขอไปดูแลต่อเอง
อ้าวก็เดี๋ยวก็ไปทำธุรกิจเพราะเมืองบักมุดกับทางด้านโซเลดาเนี่ยมันไม่ใช่เมืองใหญ่
อา ค่ะ
นะโซเลดามีประชากรประมาณสักหมื่นกว่าคนเท่านั้นเอง
โอ้ น้อยมาก
มันไม่ใช่เมืองใหญ่ไง ดังนั้นมันไม่ใช่พื้นที่เมืองใหญ่แต่เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากร
อื ม ค่ะ
เออแต่ทรัพยากรนั้นเนี่ยมันอยู่ภายใต้
เออๆ
เงื้อมมือของนายทุนมาก่อน
ค่ะ
ทีนี้มันจะเปลี่ยนมือไง
อืม
เปลี่ยนมือมาอยู่ในส่วนของพรีโกซิน
ค่ะ
หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ ซึ่งเราก็รอดูต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า